นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ วันหยุดนะคะ วันหยุดเราจะพามาดูนี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ นี่จะพามาชมนี่เลย
ผู้พันเขาทำเองเลย
นั่นเห็นไหมคะ บอกเองเออเองค่ะว่าทำเองเนี่ยค่ะ
<laughs>
ของแท้ค่ะ ของแท้ ถ้าที่นี่สั่งคนอื่นทำนี่ไม่ใช่ผู้พันไก่ค่ะ เขาต้องทำเองเท่านั้นค่ะ นี่
ที่สั่ง
ใครสนใจนะคะ มาชมได้นะคะ
ก็มี
พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ นี่เลย ตัวหนังสือนะคะ ตอนนี้เขียนคำว่าอะไรคะ
พิษณุโลก
พิษณุโลกเลยค่ะ ตัว
ใครมาก็ได้เอาไว้ถ่ายรูป
อ๋อมาพิษณุโลกแล้วนะเนี่ยค่ะจะได้มาถ่ายรูปนี่ค่ะ
ว่ามาถึงพิโลกแล้ว อืม
เปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ
ไว้ถ่ายรูป
ที่พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีของโบราณสะสมนะคะจำนวนมากเลยค่ะ มากกว่า 10,000 ชิ้นเลยค่ะ เราจะเป็นของโบราณเก่าแท้ๆเลยค่ะ ของเขาเรียกว่าอะไรของลอกเลียนแบบอะไรเงี้ยเนาะเราไม่เอามา เนี่ย เราจะเป็นแต่ของแท้นี่ค่ะ ตัวหนังสือเนี่ยค่ะ เขียนเองนะคะนี่ออกแบบเองเขียนเอง เห็นตรงไหนสวยก็ปรับตรงนู้นนิด เอามาปรับตรงนี้หน่อยนะคะ จนเป็นแบบฉบับของตัวเอง นี่ ก่อนหน้านี้ค่ะเนี่ยไอตัวหนังสือเนี่ยนะคะทำมาจากไม้สักนะคะ ทำมาจากไม้สักเลย ไม้เนื้อแข็งมากไม้แข็งไหมคุณ
ไม่แข็ง
ไม่แข็งอ๋อไม่แข็งแต่ทนทานที่สุด นี่ค่ะ ใช้เลื่อยฉลุตัดค่ะเนี่ยกว่าจะได้แต่ละตัวเห็นไหมคะดู นี่ ใช้เลื่อยฉลุตัดเนี่ยค่ะ นี่ข้างหลังไม่ต้องทาสีค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปแปะกับไม้อีกรอบนึงอยู่ดีค่ะ จึงไม่ต้องทาสีเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ เนี่ยเราต้องทาสีแดง คือสีจริงๆที่เราต้องการทาเนี่ยก็คือสีทองเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เป็นสีทองแบบนี้ แต่เราจะใช้สีทองทาเลยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือมันจะไม่ชัด ตัวหนังสือมันจะไม่สวย พอเราเคยลองมาแล้วค่ะ ว่าเราลองเอาสีทองทาเนื้อไม้โดยตรงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ สีมันไม่ได้นะคะ พอเราทำบ่อยๆขึ้นนะคะ ผู้พันก็มีการพัฒนาขึ้นค่ะ พัฒนามาเป็นต้องเอาสีแดงลงก่อนค่ะ แล้วก็ใช้สีทองทาทับอีกทีหนึ่ง พอทาอย่างนี้นะคะ เวลามองไกลๆค่ะ จะมองเห็นชัดเลยค่ะ ตัวหนังสือนี้ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะเนี่ยเราจะถ่ายตรงนู้นให้ดูนิดหน่อยนี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เราอยู่ห่างวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะนู่นถ้าเป็นวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ เนี่ยจะไปทางนู้นนู่นนู่นเดี๋ยวแสงเยอะนิดนึงนี่ค่ะ เห็นกำแพงเห็นหมวกไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูหมวกก่อน นี่สถานที่ของเรา นี่เลยนี่ ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สถานที่แห่งนี้จะเป็นที่เดียวค่ะในพิษณุโลกคือ เป็นสี่แยกไฟแดงนะคะ ที่มีกำแพงเมืองนะอันนี้จะเป็น แนวกำแพงเมืองเก่าค่ะ บริเวณนี้จะเป็นแนวกำแพงเมืองเก่านะคะกำแพงเมืองแล้วมีหมวกพระนเรศวรค่ะเห็นไหมคะหมวกพระนเรศวรใบใหญ่ๆแล้วค่ะ อยู่บนกำแพงเมืองนี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าสี่แยกวัดคูนี่เห็นไหมคะกำแพงเมืองจะมีสองด้านค่ะโน่นตรงด้านนี้เขาจะเรียกว่าประตูเข้าเมืองพิษณุโลกนะคะ ในสมัยอดีตด้วยค่ะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าเลยค่ะ ตรงนี้นี่ นี่ นี่กำแพงนี่เห็นไหมคะ นี่เลย นี่เลยนี่ค่ะ วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ วัดใหญ่เนี่ย เป็นที่นับถือของ คนไทยมากๆค่ะ เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ ต้องบอกไว้เลยว่า ศักดิ์สิทธิ์สุดๆ ขออะไรนี่ก็ได้หมด ไม่จำกัดว่าจะต้องขออะไรค่ะเนี่ย คนที่มาประชาชนนะคะ วันวันหนึ่งนะคะจะมาเยอะมาก ถ้าเกิดใครแบบว่ามากลางวันแล้วคนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ ให้มาช่วงเช้าค่ะ สัก6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนจะน้อยค่ะ แล้วก็ได้มุมการถ่ายรูปในโบสถ์นี่เยอะมากค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่เลย นี่ วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะนู่นค่ะ จะอยู่ตรงที่รถไปนู่นนะคะนู่น ตรงไปประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ ถ้าขับรถไปเนี่ยเราจะไปเจอสะพานนะคะ พอเจอสะพานปุ๊บเนี่ย ขึ้นสะพาน ปุ๊บเนี่ยก่อนลงสะพานนะคะเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาปุ๊บเจอปุ๊บเลยค่ะเนี่ย เลี้ยวขวาปุ๊บเจอปั๊บค่ะต้องบอกว่ารักษา เจอทันทีค่ะนี่ของเราอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ ไม่ไกล นี่ที่จอดรถเหรอคะนี่ข้างหน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะจอดรถได้เลย แต่ช่วงนี้เขามาขุดลอกคูเมืองกันอยู่ ก็เลยถนนก็เลยไม่ค่อยดี เดี๋ยวหน่อยเขาก็จะทำดีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาขุดลอกคูเมืองอยู่ยังไม่เสร็จนี่ค่ะ นี่ ค่ะใครผ่านมาพิษณุโลกนะคะ มาไหว้พระหลวงพ่อพระชินราชนะคะให้แวะมาเลยนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยถ้าใครจะช่วยสนับสนุนนะคะสนับสนุนแค่การดูคลิปการช่วยแชร์หรือว่ากดติดตามใน พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกอ๋อหรือ Facebook ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่ค่ะธรรมดา นะคะ ติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะคะนี่เลย นี่ มืดหน่อยๆละ ปึ๊บนู่นคูเมือง คูเมืองคูเมือง สวยไหมคะ นี่บรรยากาศดี บรรยากาศดี ข้างหน้าแล้วนี่บรรยากาศดีมากนี่ นี่ นี่ค่ะ ของเยอะมากค่ะบอกได้เลยว่าของเยอะแล้วนี่นะคะแบงค์นี่นะคะของจริงทุกใบนะคะต้องบอกไปก่อนเลยเรามีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6เนาะ
หกเนี่ยแบงค์หน้าเดียวให้ดูแบงค์หน้าเดียว
6
อ๋อไม่ต้อง
และตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6 7 8และ9นะคะเราจะมีแบงค์เยอะมากนะคะของจะเยอะมากค่ะนี่เลย นี่โบชัวพิพิธภัณฑ์ นี่ไม่ได้เลิศหรูอลังการนะคะทำด้วยใจค่ะเพราะว่าใช้เงินทุนของเราทำเองทุกอย่างค่ะนี่ค่ะไม่ได้เปิดรับบริจาคนะคะแต่ขอแค่คุณช่วยแชร์ช่วยกดติดตามเราบ้างค่ะแค่นั้นเองค่ะเราเปิดพิพิธภัณฑ์มาเข้าสู่ปีที่6แล้วปีนี้นี่ค่ะมีของมากกว่า 10,000 ชิ้นเลยเนี่ยค่ะนี่ เนี่ย ดูซิข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะเนี่ย จะมีอะไรกระดานชนวนเนี่ยค่ะจะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กข้างล่างก็จะเป็น เครื่องพิมพ์ดีดสมัยรัชกาลที่5ค่ะเดี๋ยววันหลังนะคะเราจะ อธิบายของแต่ละอย่างให้ได้ฟังกันเลยค่ะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงวิธีการใช้ยังไงและเริ่มผลิตเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะของทุกอย่างเราเนี่ยจะมีสแกน QR code ด้วยนะคะคือถ้าใครอยากรู้ข้อมูลที่มัน ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาได้เลยค่ะมาสแกน QR code ที่พิพิธภัณฑ์เราได้เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นงาช้างค่ะเนี่ย งาช้างที่เป็นของบรรพบุรุษเราเองค่ะนี่ งาช้างในจังหวัดพิษณุโลกเองเลย นี่เพราะสมัยก่อนในพิษณุโลกเนี่ยก็จะมีการ เลี้ยงช้าง มีการเลี้ยงช้างลากจูงช้างใช่ไหมลากซุงด้วยเนี่ยค่ะ
ไม้
เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นมุมเก่าของเก่าพิษณุโลกเนี่ยค่ะประวัติทุกอย่างเนี่ย เครื่องกรองน้ำสมัยรัชกาลที่5ปืนดาบคาบศิลาปืนคาบศิลาเนี่ยมีหลายอย่างนี่เลย เนี่ยชั้น2ก็จะเป็น พวกของเล่น ต่างๆเนี่ยค่ะ เวลาเด็กมาเนี่ยบางทีเขาจะเบื่อ เราก็กลัวเขาเบื่อ เราก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละข้างบน เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบเก็บของเล่นอยู่แล้ว ก็เลยเอาของเล่นเก่าๆสมัยก่อนนะคะจำนวนมากเลยค่ะ เอามาจัดแสดงข้างบนให้เด็กๆได้ดู เยอะมากเลยค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ทาเองทำเองตัดเอง ออกแบบเอง ทุกอย่างทำเองค่ะ เพราะว่าผู้พันเขาเป็นคนชอบทำเอง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาภูมิใจในงานที่เขาทำ เขามีความสุขค่ะ เห็นเขาทำทุกวันค่ะ ไม่เห็นบ่นว่ามือเหนื่อยสักที
ดูนิ้วเลย
นี่ค่ะ นี่เมื่อวานเห็นไหมคะ ดูนี่ค่ะ ไม่ใช่ความสกปรกนะคะ อันเนี้ย เลือดนะคะ เลือดมันดำออกมา อะไรนะไปทำอะไรมานะ
ไม้
ไป
ยกไม้
ยกไม้ค่ะ แล้วไม้มันไปทิ่มในเล็บคิดดูแล้วค่ะ ว่ามันจะทรมานขนาดไหน ถ้าใครเคยแบบว่าโดนไม้ทิ่มในเล็บอะค่ะ จะรู้ว่ามันแบบว่ามันเจ็บปวดทรมานสุดๆค่ะ แล้วเป็นเล็บเนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่หายยากที่สุดนะคะ
ดูทาสีเล็บดำ
นี่เอาอ๋อทาสีเมื่อวานเหรอ
ทาสี
อ๋อทาสีป้ายค่ะ ทาสีป้าย
ทาสีป้าย
เลยไม่รู้เลยค่ะว่าเลือดหรือว่าสีค่ะตอนนี้เพราะมันผสมปนเปกันหมดแล้วค่ะ ตามเนื้อตามตัวตอนนี้นะคะ โอ้โห จะบอกไปเลยว่า มีแต่เขาเรียกว่าอะไร มีแต่แผลทั้งนั้นนะคะ แผลที่เกิดจากการตัดไม้บ้าง
ทำเองได้แผลตลอด
อ๋อ แผลนี่มีทุกวันค่ะ ตอนนี้นะคะ รู้ไหมคะ ซื้อพลาสเตอร์มาทีละ50แผ่นค่ะ ตัวเองไม่ได้ใช้สักแผ่นนะคะ นี่คนนี้นะคะ ใช้พลาสเตอร์เราจนหมดอยู่แล้ว
บาดเจ็บตลอด
นี่ค่ะ แล้วก็ขยันจริงๆค่ะ ทำทุกวันจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ และครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา ให้ดูว่าของแต่ละชิ้นในพิพิธภัณฑ์ของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วของอันนั้นเนี่ย ผลิตเมื่อไรใช้ทำอะไรมีรูปแบบแบบไหนค่ะ เราจะแยกออกมาเป็นชิ้นๆให้ทุกคนได้ชมเลยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ